โอเคครับปิดไมค์ครับ
เวรกรรม ฮ่าแต่นี่เป็นผู้บริสุทธิ์โอ้ยอุกกาบาตใช่ไหมใช่ ยิงสามยิงยี่สิบอัน คลิกยาวๆไปครับคลิกยาวๆไป ยาวๆไปครับยาวๆไปคลิกยาวๆไป สิบสี่แล้วสิบหก ลองดูคุณชินอยู่นาน คุณชินกับคุณแหนมถ้าอยู่นานแปลว่าใช่ ชินแหนม ชินแหนมชินผ่านโอเค ห้าแปดสามสองสี่ คุณชินกับคุณแหนมเชื่อใจได้ ชินกับแหนมพอเชื่อใจได้ ชินแหนมเชื่อใจได้อยู่มั้ง น่าจะนะ อ่านผิดด้วยวะ ชินแหนมน่าน่าจะไม่ใช่ โอ้ยจุยซี่อย่าตามฉันมาสิเฮ้ย คุณชินคุณแหนมเชื่อใจได้ มั้งน่าจะใช่เชื่อใจได้อยู่แล้ว หวังว่านะ แต่เมื่อกี้ใครอยู่ในห้องอะไอรีน ไอรีนอยู่ในห้องนั้นงั้นเหรอ <coughs> คุณชินกับคุณแหนม ชินกับแหนมเชื่อใจได้ ชินกับแหนมพอเชื่อใจได้ ชินกับแหนมเชื่อใจได้อยู่ เอคือ assassin สินะ ชินแหนมเชื่อใจได้ ท่องไว้ชินแหนมเชื่อใจได้ อ้ายลืมกด หนึ่งสองสามเยี่ยม มีชินกับแหนมที่เชื่อใจได้ อ้ายพร้อม sabotage เฮ้ สีแดงเดินมาจากตรงนี้คนเดียว แต่น่าจะโอเค ตอนนี้คุณมีชนชินคุณแหนมน่าจะพอเชื่อใจได้อยู่ เมื่อกี้สีแดงอาจจะเชื่อใจได้ หรือว่ามาเช็คมหาสถานที่ฆ่าคนวะ ชินแหนมชินแหนมแดง เอ้า ไม่น่ารีบ ตึงตึง ตึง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  ตึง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  ตึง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 โอเค มีชินมีแหนม ชินแหนมแล้วก็สีแดงคนนึงเข้าไปอ่านชื่อทีหลัง น่าจะได้อยู่ ถ้ายังไม่มีคนตายนะ ชินแหนมใครคือแพ้วะ อ้าววายมีไม่เอานะวายมีไม่เอานะ คุณชินเชื่อใจได้ป่าวะ หืม คุณชิน คุณชินอยู่นี่ คุณแหนมชินแหนมเชื่อใจได้โอเค แท็กเสร็จแล้ว อืม ตามคุณชินดีกว่า แบมไม่เอาแบม พอเชื่อใจคุณชินคุณแหนมได้อยู่ มี ชินแหนมไอรีนจุยซี่แอสซิน แอสซินแอสซินนั่นเป็นคุณเอ เอไอรีน เอไอรีนจุยซี่ อ้าววายมี เอาล่ะ
ต่อหน้า
อย่าอย่า
ตายตรงที่ซ่อมเลย
อย่าคิดว่าจะโบย
มันมีใครอีกคนนึงนะมีผมมีสีม่วงแล้วก็อีกคนหนึ่งใคร
ถ้าตรงศพมีผม
มีผมตรงไฟ
ใช่ผมอยู่ผมอยู่ตรงศพใช่
ใคร
ผมอยู่คนเดียว
ก็อยู่ตรงศพ
ผมอยู่คนเดียว
ฉันอยู่กับแบมแบมอ่ะฉันเดินตามแบมเลยฉันเหลือภารกิจอีกสองอัน
ใครอยู่
ตอนแรกผมผมกดผมว่าผมผมกดซ่อมเสร็จแล้วแต่มันยังไม่แดงผมกลับไปอีกรอบหนึ่งกดกดเสร็จมีคนตาย กด report ไม่ทันคุณซันนี่กดก่อน
ใช่ผมเพิ่งกด report
โอเคแสดงว่าคุณเอ็มกับซันนี่อยู่ด้วยกันใช่ไหม
ใช่อยู่ด้วยกันตรงศพ
อ่าแต่แต่ฉันยืนยันให้เอได้ว่าเอมันทำขึ้น
วายมี
แล้ว quest ผมเสร็จหมดแล้วด้วย
ใช่ quest ผมก็เสร็จหมดแล้ว
quest เสร็จหมดแล้ว
โอเคโอเคเสร็จเสร็จหมดแล้ว
เราเห็นจุยซี่สแกนอยู่ quest ขึ้น
ใช่ครับ
จุยซี่สแกนใช่ไหมโอเค
ใช่ครับ
ใช่
โอเคแต่สแกนแล้วมันไม่เห็นเขียวนะมันมันมันไม่เห็นไอ้เขียว
แป๊บนึง คุณแหนมปลอดภัยเนอะโอเคได้อยู่
ใช่เราอะสแกนกับจุยซี่แล้วจุยซี่
โอเค
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่คนแหนมสแกนกับผมครับคนแหนมเห็นผมสแกนคนเดียวครับ
ใช่
แค่
ก็
เนียนแล้วนะ
ไม่ใช่
วายมีนี่คือคุณเอ็มใช่ไหม
ไม่ใช่ผมผม
เดี๋ยวนะครับนี่ตายที่ไหน
ไม่ใช่คุณ
ตายที่ที่ซ่อมไฟเลย
อ๋อโอเคผมผมล่าสุดผมอยู่กับคน assassin อะ
เรามีกันอยู่ตอนนั้นมีกันอยู่สี่คนรวมคนตาย
อืม
มีผมคุณเอ็มอีกคนนึงน่าจะแบม แล้วก็ผู้ตาย
อันนั้นอยู่อยู่ตรงไหนนะ
ตรงที่ซ่อมเลยครับ ที่ซ่อมไฟเลย
ผม
ตรงนั้นเลยอ่ะ
แต่แต่ฉัน
ผมไม่ใช่คุณเอ็ม
ตามแบมมาอยู่นะฉันขอ skip ก่อนนะฉันไม่รู้
ไม่หนึ่งวิ่งตามแบมอยู่ตรงไหนครับวิ่งตามแบมอยู่ไหน
ไม่คือคือแบมกำลังซ่อมซ่อมสายไฟใช่ป่ะฉันก็วิ่งตามแบม
จังหวะนี้จังหวะนี้ถ้าโหวตผมผมก็ไม่เป็นไรเพราะผมทำ quest เสร็จแล้วทำหน้าที่คนเรียบร้อยแล้ว <laughs> สบายใจแล้ว
เออคุณการ์ดแพ้ระบาปอยู่ไหนครับ
คุณคุณ
แพ้ตายก่อน
ไม่ใช่แตกไปแล้วไม่ใช่เหรอคุณเอ็ม
เอ้ยไม่ใช่ scapegoat ไงแพ้ระบาป
แพ้ไปแล้วแพ้ไปแล้ว
คุณเอ็มคือ scapegoat เหรอ
แต่ภารกิจไปนะทำภารกิจให้เสร็จแล้วก็ได้
มีผมไม่แน่ใจว่าเป็น scapegoat หรือเปล่าอีกคนหนึ่งอ่ะ
และไอ้แพ้ปีหนึ่งนี่คือใครรูบิกเหรอ
ใช่
ใช่
ตัวเอง
ใช่
แตกไปแล้วรูบิก
อ๋อเหรอ
หนาวเหลือ
งั้นก็น่าจะวายมีมั้งวายมีใครวะ
ผมผมอะ
คอร์ส
ติ๊กมี together
ทำไม
อืมน่าจะใครมันน่าจะเป็น scapegoat อะ แต่แหนมนี่ไม่แน่ใจว่ะแหนม เฮ้ยแหนมคนดีนี่หว่าใช่แต่วายมี อืมน่ามีวายมี อีกคนหนึ่งที่อยู่ด้วยน่าจะ scapegoat วายมีกับ scapegoat มีวายมีกับ Scapegoat Assassin ไม่เห็นนะ ผมไม่เห็นคุณเอนะ คุณเอวงสแกนไม่ขึ้นนะ ไม่เห็นวงสแกนคุณเอเหรอ อืม
โอ้
เจอศพตรงไหนครับ
ตรงไหนครับผม พี่แดงนะ
Scapegoat แตก
เจอตรง ซี ซี ที วี อ่ะ
ซี ซี ที วี
ซี ซี ที วี
ใช่
งั้นรู้แล้วว่าใครเป็น
เมื่อกี้ ผมผมว่าวายมี
งั้นรู้แล้วว่าใครเป็น
ไม่ผมอยู่ห้องเมดเล่
เฮ้ยเออว่ะ
คนที่อยู่กับ
เมื่อกี้ฉันฉุ
คุณ
อยู่กับแบม
สเปซโกด แบม
ฉันอยู่ห้องพยาบาล
แบมแบมแน่นอน
อยู่เหลืออีกสิบวิน่ะนะให้ฉันไม่ได้เหรอ
ต้องเป็นแบมแน่นอน เพราะว่าคุณสเปซโกดดู ซี ซี ที วี ตลอดเวลาแล้วก็มีแบมตอนผมออกมาแบมอยู่กับคุณสเปซโกด
แต่ว่า
แบม
แต่ว่าผมเดินออกมากับแบมแล้วนะ
แป๊บนึงนะ
แล้วก็แยกกับแบมไปอ่ะ
เชี่ยหายาก
ผมว่า
เออคุณชินคุณเห็นคุณเห็นวงสแกนคุณเอป่ะ
ฮะ
คุณเห็นวงสแกนคุณเอป่ะมีเหมือนมีคนยืนไปสแกน
มันมันไม่ขึ้นฉันปิด
ใช่ไหม
visual task ไว้มันไม่ขึ้นอยู่แล้ว
อ๋อเหรอโอเคงั้นก็สมควรอยู่ ผมเลยงงๆเลย
ดูดูได้แค่ตรงไอ้เทคสปาเฉยๆดูได้ก็ตรงข้างบนเฉยๆ
โอเคโอเคครับผมงั้นน่าจะแบมหนึ่ง ถุยคนคนหนึ่งผมไม่แน่ใจว่า วายมี
เชี่ย
ผมอยู่ห้องเม็ดเล่กำลังนั่งปรุงยา
บอกเลย
กำลังปรุงยาอ๋อ
ใช่ฉันกำลังปรุงยาแล้วฉันปรุงไม่เสร็จไม่รู้แม่งทำไงปวดหัวใช่ไหมมันบอกให้รอ
ปรุงยามันต้องรอครับมันต้องรอก่อนให้ครบ
รอนาน
แล้วแล้วแล้วมันบอกให้ให้เลือกกดหลอดไหนสักหลอดแล้วมันไม่ไม่ติด
หลอดที่มันสีแตกต่างกันมันมีปุ่มข้างล่างหลอด
จิ้มสีเขียวข้างล่างนะคะ
โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
จุยซี่อยู่ไหน
ก็เลยต้องโหลด
อยู่ navigation ครับ
navigation
ล่าล่าสุดผมเห็นกล้องติดนะแต่ก็ดับไปแป๊บหนึ่งก่อนก่อน
ผมว่าแบมน่าสงสัย
เราอยู่ห้องพยาบาลกันสี่คนเนาะ
ผมทำ quest อยู่อะ
อยู่ห้องพยาบาลมีใครบ้างครับ
แต่เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมผม
มีชินหนึ่ง
เออมีใคร
มีชินมีเอมีผมอีกคนหนึ่งใคร
ผมผม
ซันนี่
วายมี
อยู่ปะเออ
ครับ
เอ้ย คุณแหนมคุณดีไว้จะไอรินว่ะ
เฮ้ยทำไมโหวตอ่ะเออ
ไอรินอ่ะเพราะว่าไอรินอ่ะ เดินสวนกับเรา
ผมว่าไอรินกับแบมไม่ก็จุยซี่สามหนึ่งในสามคนเนี่ยแหละ
ฉันขอ skip นะฉันฉันไม่มั่นใจฉันขอ skip ก่อน
ผมสแกนแล้วนะผมสแกนแล้วนะ
ผมเห็นเงาแบมแบบเดินติดกับผมตอนไฟดับอ่ะ
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย
เห็นผมใช่ไหม
เราเราเรา stick วงเดิมนะซันนี่
ได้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 
<laughs>
อืม น่าจะเป็นหนึ่งในสามคนเมื่อกี้เลย มีไอริน หนึ่งในสามเป็นไอรินแบม คุณแหนมคนดี แหนมคนดี ศูนย์ศูนย์สี่ห้าศูนย์ แหนมคนดี แหนม แหนมไอรินชิน แหนมไอรินชินแหนมไอรินชิน แหนมไอรินชิน แหนมไอรินชิน จุยซี่ไม่แน่ใจ น่าจะจุยซี่วะ จุยซี่คุณแหนมหรือไอรินดี น่าจะเป็นจุยซี่แบมเหรอ อืม แบมจุยซี่ไอรีนมีสามคนเป็นผู้ต้องสงสัย มีแบมจุยซี่ไอรีนอยู่ครบ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดคนโอเค เจ็ดคนนี้เราอยู่งั้นโอเค เราจนหมดป่ะวะไม่ใช่เดี๋ยว หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เราต้องไปเราต้องไป มีม่วงม่วงตามมาม่วงตามมา มีคนตายข้างหลัง
ไม่โดน
มีไอริน ไอรินวายมีไอรินกับวายมีน่าจะคนเดียว เหลือแบม คุณว่าใครผมความรู้สึกเหมือนแบมว่ะ
จูซี่กับแบม
ใช่ไหม
ใช่น่าจะใช่แม่งแปลกมากจูซี่
เพราะเพราะไอรินก็เดินมากับเราไอรินไปซ่อม
คือคือผมสแกนแล้วนะแต่คุณแหนมเห็นแต่คุณแหนมหลุดไปแล้วอ่ะผมก็ไม่รู้ไง
ใช่หลุดไปแล้วหลุดไปไกลเลย
อืมผมว่าเอาแบมก่อนดีกว่าน่าจะ
แล้วก็แล้วก็ผมมาล่าสุดผมแคมป์อยู่ตรงซ่อมไฟที่ผมกดรอเลยแล้วพอไฟดับมันก็ติดเลย
แล้วคุณแคมป์ทำไมอ่ะ
เอ้าผมก็ต้องรู้ดิว่าต้องมันภารกิจจะเสร็จอยู่แล้วมันก็ต้องมีคนก่อไฟดับแล้วครับ
ใช่
ปิดไฟเองเปล่า
แล้ว
ประเด็นคือไม่มี
ผมไม่ต้องกดก็ได้อย่าง
ตอนนี้ตอนนี้ใคร quest ไม่เสร็จ
ใคร
ผมเสร็จแล้วผมเสร็จแล้วครับ
ผมเสร็จแล้วครับผมเสร็จแล้ว
ผมเสร็จแล้วผมเลยมาซ่อมมาแคมป์ลงไฟอ่ะ
ผมหาคนไม่เสร็จครับ
แล้ว
ผมก็วิ่งเกาะกลุ่มอยู่ว่ากันกันกันแตกวิ่ง
มีใครยังไม่เสร็จไหมครับเนี่ย
อืม
ไม่ใครใครยังไม่เสร็จวิ่งนำเลยรอบนี้วิ่งนำไปทำเลย
ใครไม่เสร็จต้องวิ่งน
ำเลยเพราะว่ามันใกล้เสร็จ quest มันใกล้ครบแล้ว
จบไป
มีผีผียังไม่ทำครับผมก็ไม่รู้อะ
ผีไม่ทำตีมือนะ
เออผีไม่ทำโกรธจริงนะ
ไม่แต่ไม่แต่ผีมันทำแล้วไม่ขึ้นอยู่แล้ว
อ๋อ
น่าจะแบมแหละ
แต่ลองก็ยังไม่มีใครคือคือทำเสร็จกันหมดแล้วเหรอครับ
ทำเสร็จหมดแล้ว
เสร็จหมดแล้วเนี่ยเลยเดินเลยเดิน stick กันไง
เออฉันไล่ได้ฉันเสร็จไปแล้วนะเดี๋ยวคนใครไม่เสร็จก็นำไปก่อนเลยเดี๋ยวเดินตาม
แต่แต่แต่มันไม่มีใครมาบอกนะครับว่าไม่มีใครบอกเลยเนี่ยว่ายังไม่เสร็จ
ใช่นั่นแหละประเด็นไง
ทำยังไงล่ะ
เลยยากไง
เออเพราะว่าก็แต่ว่าคุณคุณคุณชิไอ้คุณรูบิกเขาแตกไปก่อนแล้วว่าตอน quest ว่าเริ่มเกม quest น่าจะยังไม่ขึ้น
อืมผมมันค่อนข้างมั่นใจว่าแบมว่ะ
ผมก็ผมก็ผมคิดว่าแบมตั้งแต่ต้นแล้ว
มั่นใจเลยเอ๊
จัดแล้วไหมครับ
จัดเลยครับผมโอ้
จัดเอา
ถ้ารอบนี้เทอยู่แล้ว
ไม่คนอะไรเพราะเดี๋ยวเราก็ stick กันไปได้
คนที่พูดมากที่สุดอ่ะ
เขาเงียบด้วยผมว่าน่าใช่
หืมคนเงียบไม่ผิดนะ
เอาไม่แน่คุณแบมอาจจะเป็นก็ได้
รูบอกว่า save quest เสร็จหมดแล้วรูบิกบอก
อืมงั้นเหลือใคร
เงียบอ่ะรูแบมไปอาบน้ำด้วยวะเงียบชิบเป่งเลย
งั้นก็
แต่ผมเห็นเขาเดินอยู่นะ
ก็ลาก่อนนะแบม
งั้นแบมก็พักผ่อนนะนอนให้สบายล่ะสาวน้อย
ตอนนี้เราเราน่าจะแตก
วายมีซ่อมโอเควายมีซ่อมวายมีคุณชินแต่คุณเอเมื่อกี้ยืนอยู่ตรงกลางทำไมนะไอรินจังมีคนอยู่เมกกับ electric มีคนอยู่เมกกับ electric Electric วายมี วายมีเดเป็น solid ใครอยู่ electric อีกคนหนึ่ง เมด electric จูอืมคุณเอ คุณเอวะน่าจะเอวะ คุณเอวะอย่างเงี้ย เอน่าจะเอ อ้าวแบมออก เหลือ quest เดียวใครยังไม่เสร็จวะ จุยซี่มาซ่อมแล้ว จุยซี่ซ่อมวายมีซ่อม น่าจะเอ น่าจะเป็นคุณเอ มีคนอยู่ โอ ทู กับ Electric จุยซี่ Electric โอเค จุยซี่อยู่ Electric อ่านะ
ใครเป็นครับ
อ่าโอเค
เรียบร้อย
We are the
ฉันเป็นเอง
มาแล้ว
แบบไม่สามารถหาจังหวะได้เลยแบบ
หาไม่ยาก หายากหรอก
แบมกล้า
เรา stick กันตลอดน่ะ
Security
ถ้าจะติดกันตลอดแล้วก็ใครนะที่อยู่ห้องไฟ
ก็นี่แหละก็นี่แหละ
ผมเลยนะเอาไม่ใช่ดีกว่าผมรอด
จุยซี่อยู่ห้องไฟตลอด
ตัวเด็กกลายเป็นเกลียวเลยครับผม
ผมรอกดกด